สวัสดีครับทุกคนครับหมิงขั้วโลกกลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาทดสอบหมาในบ้าน ก็คือมี สาม ตัวแล้ววันนี้เดี๋ยวมีอัปเดตมาครับวันนี้วุ่นวายมากอยู่บ้านทุกวันนี้คุณนึกว่าซาฟารีเวิลด์อ่ะมึงคิดดูดิคือมันวิ่งทั่วบ้านไปหมดเลยอ่ะก็เลยใช้งานแม่งเลยเขาเรียกว่าเอาหมามาหากิน
คนอื่นเขาจะนึกว่าเป็นหมาของพี่
หมาเพื่อนข้าวก็ไม่ได้ให้
น้ำอาบให้ไหม
ไม่อาบ
เออ
เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยง วันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบหมาในบ้านฮะ ทดลองดูว่าหมาตัวไหนเนี่ยความไวประสาทการดมกลิ่นที่ดีที่สุด โดยเราจะใช้ทั้งหมด สาม ถ้วย ถ้วยหัวใจ ถ้วยพระอาทิตย์
อ่า
ถ้วยอุนจิ แล้วเราก็จะเอาอาหารเนี่ยครอบเอาไว้ แล้วก็สลับไปมาสลับไปมา แล้วดูดูว่า สาม ตัวหมาในบ้านเนี่ยตัวไหนที่มีประสาทสัมผัสด้านกลิ่นดีที่สุด ขอแนะนำผู้เข้าแข่งขันณวันนี้ก่อนทั้ง สาม ตัว นี่ฮะผู้เข้าแข่งขันอันดับหนึ่งของเราฮะ เป็นหมาบีเกิลพันธุ์อิสราเอลนะฮะผมเกิดที่ประเทศจีนแรมซี่พูดจีนดิ ฮะเห็นนะคือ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 แปลว่าอะไร
อ่า คือคือแปลว่าสวัสดี
อ่าเก่งมากแรมซี่ตัวที่สองเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยหมาที่แท้จริงเนี่ยวุ่นวายมากแล้วก็รวดเร็วมากเรียกว่าเป็นหมาสายเอจิบีฮะบี จับไม่ทันว่ะเฮ้ยจับไม่ทันว่ะ
เฮ้ยจับอะไรอยู่นะนะ
เขารู้อะไรบีหมาเพศเมียจากประเทศฮังการีบอกเลยว่าความไวของเขานั้นเนี่ยชีต้ายังตามไม่ทันเลย ตัวนี้บอกเลยว่าน่าจะดมกลิ่นได้เก่งมากนะฮะดูความนิ่งและความสุขุมของเขาฮะตัวที่สามไหมตัวนี้โหดมากบอกเลยอาจจะอุ้มไม่ไหว อ่ะมึงเดี๋ยวมึงยกตูดนะดูกูยกหาหัวเออ
เออโอเค เดี๋ยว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 
หนักว่ะหนักหนักหนัก
โอ้ยโอ้ยเยี่ยวไปเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เยี่ยวใส่นิ้วมือเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยเลยว่ะ มาแล้วครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดครับผมตัวนี้ครับผมชื่อว่าทีเล็กฮะมาถึงปุ๊บกูก็ใช้งานทันทีเลยนะครับ ดูความเทพของตัวนี้นะผมตัวเล็กเท่าฝ่ามือนะครับผมแต่เสียงดังมากฮะเขานิ่งมากครับผมจับเดินก็ได้ฮะเห็นไหม เดินถอยหลังก็ได้นะเห็นไหม
อ่า
อ่า จับสั่งนอนก็ได้จริงทีเล็กยังไม่ได้สั่งเลย
จริงไหมเนี่ย
ตัวนี้อันดับสามฮะเป็นผู้แข่งขันรอบที่สามนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยว่าตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วสำหรับสามตัวนี้ทุกคนบอกเลยว่าถ้าใครที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดนะครับผมรับไปเลยนะครับผมของรางวัลสุดพิเศษให้น้องๆกันไปเลยอาหารหมา Dog Enjoy ครับผมมีทั้งสูตรหมาโตและหมาเล็กนะครับ Dog Enjoy ประโยชน์แน่นสนุกแน่นะครับเป็นอาหารหมาไม่ใส่สีนะครับไม่มีสารเคมีปรุงแต่งดีต่อสุขภาพน้องหมามีโปรตีนที่เข้มข้นมากเหมาะกับนักกล้ามอย่างแรมซี่นะครับไปไหนแล้วนะเอ๊ะเอามาช่วยขายของหน่อยวะโปรตีนเข้มข้นนะครับผมมีกรดอะมิโนจำเป็นสิบชนิดทำให้น้องหมาแข็งแรงและอารมณ์ดี ผมเนี่ยชอบมากเลยสำหรับ Dog Enjoy นะ ตัวนี้ต้องหาซื้อเลยนะครับ ผมเนี่ยกินทุกวันเลย
กิน Dog Enjoy เหรอ
กินขี้ตัวเล็กนู่นนะครับ บอกเลยว่าเค็มต่ำนะครับ ดีต่อผมมากเลย หาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ pet shop ทั่วไป Shopee Lazada เพียงกดลิงก์นี้ รับไปเลยโปรโมชั่น เก้าสิบเก้า บาท คิดว่าใครจะชนะฮะ คอมเมนต์มาตอนนี้เลยฮะ เราจะใช้อาหารหมา Dog Enjoy ของหมาโตก่อนแล้วกัน เริ่มจากแรมซี่หมาโตทั้งสองตัวก่อนแรมซี่และไอบีเนาะ เริ่มการแข่งขันนะครับผม ตึง เราจะครอบไปด้วยแก้วน้องอุนจิแล้วกันนะครับผม ผู้แข่งขันคนแรกครับมาแล้ว แรมซี่มีสามถ้วยนะ แล้วจะเอาขนมอ่ะแอบไว้ในหนึ่งถ้วยนะ เนี่ยดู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 ให้ดมก่อน เนี่ย Dog Enjoy เนี่ย เห็นไหม แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมอ่ะจะเอานี้ครอบไปนะครับคุณ แล้วคุณก็ต้องทายให้ถูกนะมันอยู่ที่ไหนนะ เข้าใจไหม อ่ะแรมซี่เลือกดิอยู่แก้วไหน อ่าแก้วไหนถามเพื่อนเหรอมึงถามเพื่อนเหรอฮะอย่าถามเพื่อนดิแก้วไหนแรมซี่ แก้วไหนแรมซี่ แก้วไหนเล่นป่าวะเนี่ยเฮ้ยมันต้องใช้เยอะๆหน่อยปะเฮ้ยกลิ่นมันจะได้ออกอ่าอ่ามามา
อ่า
อุ้ยแล้วครอบไว้อย่างงี้แรมซี่อยู่นี่นะซี่ ง่าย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 ๆไปก่อนแรมซี่สามอันเอาเลือกเลือกเลยอันไหนแรมซี่อันนี้หรืออันนี้อันนี้ อันนี้เหรอไม่ใช่เหรออันนี้เหรอหรือว่าอันนี้ อันนี้หรือเปล่า เล่นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย รอบแรกครับผมศูนย์คะแนนไปครับผมอยู่อันนี้ครับแรมซี่ เอาแล้วอ่าอ่ารอบสองเดี๋ยวเราให้เดินแล้วกันนะรอบสองครับทุกคนครับผมเดี๋ยวผมจะสลับให้ดูนะ อ่ะสลับแค่นี้ อยู่นี่นะเท่ดูนะนี่นะเห็นไหมปึ๊บนี่หมุนมาแค่นี้เองนี่อ่ะเลือกเลยแรมซี่ไหนลูก แรมซี่ไหนลูกอันไหนอันนี้เหรอฮะ อันนี้เปล่าเนี่ยอันนี้เปล่านี่อันนี้เปล่า ใช่ไหมอันนี้อันนี้แน่ๆเลยแรมซี่แรมซี่อันนี้เหรอดูดูนี่นะอ่าอุ๊บ ปึ๊บสลับสลับสลับ อันไหนแรมซี่แรมซี่อันไหนวะแค่นี้ป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีนี่อยู่นะอ่ะเอาเอาปุ๊บสลับปุ๊บมาอยู่ตรงนี้นะแค่ไหนแรมซี่แค่ไหนเอาสักคะแนนวะเฮ้ยตบมือเลยแรมซี่แรมซี่แล้วเล่นเกมหน่อยลูกแค่นี้หรือเปล่า โอ้ยมึงมึงมึงขนาดนี้วะรอบสองครับศูนย์คะแนนทุกคนครับผมเอางี้รอบสาม หอมไหมหอมสิหอมอ่ะรู้แล้วนะอยู่แก้วนี้นะสลับนะแรมซี่ แก้วไหนแรมซี่แก้วไหนแก้วไหนแก้วนี้หรือเปล่า ฮะ
เริ่มขยับตัวแล้ว
เอาแล้วไงเริ่มเริ่มมีปฏิกิริยานะ
เอาละ
แรมซี่แก้วไหนลูกเฮ้ยเก่งเอาไปมึงลงไปเลย เนี่ยผู้เข้าแข่งขันคนที่สองผมบอกเลยนะว่าอย่างดีดกับไอบีหมาเร็วสายเอจิขึ้นมาแล้วครับผมไอบี เราจะไว้ในที่ถ้วยของอุนจิเหมือนเดิมนะทุกคนครับผมเดี๋ยวนะบีเปิดนะฮะฟึบ เอาแล้วบีเห็นแล้วนะฮะ โอ้โหดูความไวมันดิครับโอ้โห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 ฟึบ เอาวะ เอาวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอาแล้วไง
เอาเลยไงกูบอกแล้วหมามันเทพแก้วไหนบี แก้วไหน ไม่ใช่หน้ากูไม่ใช่หน้ากูเอาใหม่เอาใหม่บีถ้ามันชี้แก้วไหนปุ๊บนะจัดเลยนะผมนี่นะฮะปึ๊บปึ๊บ
เละหมดแล้ว เก็บไว้ให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ สับเหี้ยละเอียดขนาดนี้
แก้วนี้เหรอ เฮ้ เอาต่อไปผมใช้แก้วหัวใจบ้างนะปึ๊บครอบไว้นะรอบที่สองครับผม แก้วไหนบี เอาแล้วเอาแล้วครับโคนันมาแล้วครับ
อ่า
ตีดี ดี โอ้โหมีปฏิกิริยาเยอะสุด
อ่า
แก้วนี้เหรอแก้วนี้เหรอแก้วนี้เหรอโอ้โห
อ่า อ่า
บีมันเก่งสุดเลยว่ะรอบสุดท้ายครับผมรอบสุดท้ายเดี๋ยวเอาเหลือสักสองเม็ดไหมให้กลิ่นมันน้อยลงแก้วพระอาทิตย์แล้วกัน ห่อไปเลยรอบที่สามห่อแล้วบี แก้วไหนเอาวะเอาวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยงงนะมันสองเม็ดมันยากขึ้นไง
ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ
เอ้ยเอ้ยมัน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 เอานี้นะอันนี้เหรอ เอ๊
เอ๊ะ
โหโหดว่ะบีมันเป็นหมาโหดบอกแล้วตัวเนี้ยหมาของแท้คือรับไปเลยครับไอบีนะครับสามคะแนน
อืม
ว่าชนะไปเลยแล้วกัน
แต่เรายังมีอีกตัว
มันเป็นหมาตัวเล็กครับผมต้องใช้ Dog Enjoy สูตรสุนัขพันธุ์เล็ก เม็ดเล็กนะฮะอ่ะโอเคหอมน่ากินมากแคมป์เอาจานเอาช้อนเอาส้อมมาดิ มาเออเออเออ โอ้ทีเล็กนี่คืออาหารหมาโอ้โหเนี่ยครับผมจะกินครับดูนะโอ้ยอยากกินมากเดี๋ยวผมจะครอบไว้ในนี้นะ นี่อยู่ในแก้วขี้นะทีเล็กแล้วผมปิดฝาไว้ เอาแล้วกลัวเว้ย สลับแล้วสลับแล้วเล็ก อันไหนอยู่แก้วนี้นะทุกคนไป อันไหนลูก นี่หรือเปล่านี่เปล่าเอาแล้วมันดมแล้วดมแล้วครับผม ดมแล้ว เฮ้ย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 เหมือนจะรู้เรื่องนะเหมือนจะรู้เรื่องนะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ
แรมซี่โง่สุดเลยเก่งมากเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเอานี้เอาแก้วพระอาทิตย์แล้วกันเนาะเกมรอบที่สองฮะ
้ อืม
เด็กอ่านอยู่นี่
อื
มึงจะเอาใช่ไหมมึงคิดว่าเกณฑ์อย่างนี้ทำอะไรกูได้ล่ะมึงไม่รู้จักเด็กทีเร็กซะแล้วจมูกกูนี่อย่างเทพ
อ
อันนี้เหรอ ไม่มี โอ้โหมึงเอาทุกแก้วเลยเรียบร้อยเด็กเอ้ยถือว่ามึงยังอ่อนดอยประสบการณ์มากไอ้เด็กมันอยู่แก้วนี้เห็นไหม อดแดก อดรอบสุดท้ายได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วนะเอาแก้วเดิมไหมง่ายๆเลยมันเป็นหมาเด็กอ่อนให้หน่อยแก้วเดิมเด็กตายเด็ก ไอ้เด็กเด็กเล่นเกมก่อนลูกเด็กแก้วไหนเด็ก
เอาแล้วเอาแล้วหาแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเลือกเลือกเยอะนะแสดงว่าตัวนี้เยอะสุดเลยนะอ่ะยังไง
เฮ้ย ให้เวลาหน่อย
ให้เวลาหน่อยให้เวลาหน่อยกูว่ามันรู้ว่าแก้วนี้ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่แล้วว่ะ จัดไปเลยเด็กกินให้หนำใจเลยเด็กอื
เฮ้ย
แซบแซบที่ต้องมีข้าวเหนียวนี่นั่งจกมานะโอเคเรามาสรุปผลวันนี้กับการแข่งขันดีไหม เอายืนมาดีลูกนะครับอันดับหนึ่งครับผมตบมือให้กับไอบีเลย อันดับสองอันดับสองขอมอบให้กับทีเล็กครับผมตื่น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 อันดับสามครับผมตื่นตื่น ตื่นตื่น
โอ้โห
ขอมอบรางวัลให้กับหันหน้าทางนู้นดิทางนู้นทางนู้นแล้วสิอ่ายังประกาศรางวัลอยู่ ขอมอบรางวัลให้กับผู้ชนะครับผมอันดับที่หนึ่งครับหมาโตครับ Dog Enjoy ครับผมรสชาติดีไม่ใส่สีนะครับผมเป็นธรรมชาติมากแล้วก็เค็มต่ำนะครับผมมอบให้หัวมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอาอีก
เก็บภาพคู่กับหมาหน่อยฮะ จัดไปเลยนะครับผม Dog Enjoy สูตรหมาพันธุ์เล็กนะครับผมไม่ใส่สีเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับมีกรดอะมิโนจำเป็นถึงสิบชนิดโปรตีนแน่นๆกินได้ยาวๆไม่ต้องกลัวโรคต่างๆอ่าเรื่องไหนเว้ย แค่นะครับผมส่วนอันดับที่สามครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับอันดับสามนะครับผมอ่ามึงไปทำการฮาราคีรีตัวเองนะครับผมมึงเก่งเหรอทุกตัวเอาจะลงมึงเอารางวัลคืนมาอันนี้เป็นมีดของเล่นนะครับผมจิ้มได้นะฮะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับผมเรียบร้อยครับผมก็ทำให้เรารับรู้เลยว่าหมาทั้งสามตัวนะครับวันนี้อีนี่เก่งสุดเลย เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วครับผมจบไปแล้วครับผมวันนี้นะครับผมก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็อาหารหมา Dog Enjoy ฝากไว้ด้วยนะครับหาซื้อได้ที่ pet shop ทั่วประเทศหรือว่าหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada ที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับใครที่กดเข้าไปในลิงก์ด้านล่างตรงคำอธิบายคลิปนี้นะครับรับโปรโมชั่นพิเศษราคา เก้าสิบเก้า บาทไปเลยวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เอาเว้ย ตู้ใหม่
กัมปะเต เอาหน่อยวะสิ
เฮ้ยนายนายสุดยอดมากแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรลูกผู้ชายมาจับมือลูกผู้ชายหน่อยแต่ก่อนอื่นมึงมึงช่วยกูดิไอ้เหี้ยตายเลย
เอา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 
มันไม่ไหวแล้ว